สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่เรื่องคุยสนทนา The Talking Story กับกฤษดา ทิพย์คำช่วงคลิปพิเศษ เรื่องคุยสนทนา คลิปจัดเต็ม สำหรับวันนี้เรื่องคุยสนทนารวมคลิปจัดเต็มวันนี้ เชิญชมคลิปวิดีโอได้เลยครับ
ประชาสัมพันธ์นะครับ น้ำแข็งนะครับ ทางกองอำนวยการมีบริการนะครับ น้ำแข็งนะครับ น้ำดื่มไปหยิบตรงที่บูธของกินวิงได้นะครับวันนี้สนับสนุนจากกินวิงนะครับ ตั้งบูธนะครับ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่เรื่องคุยสนทนา The Talking Story นะฮะ ในช่วงพิเศษนะฮะ เรื่องคุยงานนี้มาเดินทางมาอยู่ที่จังหวัดเชียงรายนะครับ ที่สโมสรเชียงรายยูไนเต็ดนะฮะ ในการแข่งขันฟุตบอลเชียงรายยูไนเต็ดมีคนเยอะแยะนะครับ ขอให้เชียร์ฟุตบอลเชียงรายยูไนเต็ดสู้ๆนะครับ วันนี้ก็จะให้ท่านผู้ชมถ่ายคลิปวิดีโอได้ยังไงไปดูครับ
ใส่ดักเออ เออวะ ชิวไอ้เหี้ยบอกแล้วชิว โอ้ไอ้เหี้ย มันจะจมเหรอวะไม่จมหรอก
สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่เรื่องคุยสนทนา The Talking Story ช่วงเรื่องคุยงานนี้ เรื่องบูรณาการ บ้านลอยน้ำตอนที่1ครับ
โมบายครับโมบาย
สมัยแน่
โมบายลองดูครับว่ามันขาดอะไรไปตามข้อตกลงเราเมื่อกี้ขาดอะไร ปากโมเลอร์นะครับ เชิญครับ
แนะนำหน่อย อย่างน้อยชมก็ได้ชื่นชม หรือว่าดีหรือสนับสนุนหรือว่ามีข้ออะไรที่เพิ่มเติม
นะคะก็จะเป็นบ้านทรงโมเดิร์นชั้นเดียวค่ะ ก็วัสดุที่ต้องใช้นะคะ ก็จะใช้อิฐกับปูนในการสร้างตัวบ้านสร้างกำแพงนะคะแล้วก็ใช้กระเบื้องในการปูพื้นนะคะ แล้วก็ใช้กระจกใสนะคะ ติดหน้าต่าง แล้วก็ใช้เหล็กค่ะทำไอ เสา เสายืน แล้วก็มีประตูนี่นะคะ มีประตูนี่นะคะสองบานค่ะ แล้วก็มีหน้าต่างนะคะสี่บานค่ะ แล้วก็ มีไม้นะคะ เฟอร์นิเจอร์ก็จะมีเตียง โถส้วม ทีวี แล้วก็โซฟาค่ะ แล้วก็จะมีระบบไฟฟ้าแล้วก็ระบบประปาค่ะ
เป็นช่องให้มันมีอากาศให้มันลอยได้ เป็นฟิวเจอร์บอร์ดทำเป็นสี่เหลี่ยมแล้วก็มีช่องด้านใน ค่ะขอบคุณค่ะ ของในบ้านมีแอร์มีนาฬิกา ที่นอนญี่ปุ่น แล้วก็มีโต๊ะ ที่นอนญี่ปุ่นไม่มีขาตั้ง ขอบคุณค่ะ
เอาใครเพิ่มเติม
มีไหมครับนักเรียนมีจีจี้เพิ่มเติมจีจ้านะครับ
เพิ่มเติมเพิ่มเติม
นี่จีจี้กับจีจ้า
ไม่มีเพิ่มเติมครับ
ไม่มีนะครับ
ไม่มีเหรอ
ตอบโจทย์นะ
ตอบโจทย์นะครับ
อยากอยู่ไหม
อยากอยู่ไหมครับจีจี้ มีเวลาชั่วโมงเดียวนะครับนักเรียน เราจะ ลงไปทดสอบนะครับ
ที่กันเลย เอาใจเย็นเนาะตู้จะทำหน้าที่อะไร ใช้อะไร ตู้กระทะหม้อเตาแก๊ส เอาอย่าง ตั้งใจนะตั้งใจนะ ปกติเราจะเอาดินน้ำมันไปทำอะไรหรือเปล่า พูดรู้เอาอะไร
ครับ แน่นอนว่า ต้องแข็งแรงนะครับนักเรียนต้องแข็งแรง แล้วก็เขาเรียกว่ารับน้ำหนักได้เยอะหมายความว่าต้องมีแรงลอยตัวเยอะครับเอาแล้ว มีคำว่าแรงลอยตัวเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับ ถ้า อยากจะ ใส่น้ำหนักเยอะๆแสดงว่าบ้านต้องมีแรงลอยตัวเยอะๆแรงลอยตัวเยอะๆได้เพราะอะไรเนี่ยเอาลอง ให้ทาย ไม่รู้จัก
เรื่องคุยสนทนา The Talking Story ช่วงเรื่องคุยงานนี้ เรื่อง บูรณาการบ้านลอยน้ำ ตอนที่2ท่านผู้ชมครับเพื่อนๆและนักเรียน กิจกรรมบูรณาการ บ้านลอยน้ำท่านผู้ชมครับไปดูกันต่อได้เลย ได้ สุดยอด รีบ เอา ไว้ตัดต่อ
มันจะจบแล้ว
บเหลือละ
ไปบ้านหนุ่มรอ ไป
บเหลือแล้วบเหลือแล้ว
เอาไง ไปกระโจมไปแล้ว ได้หกก้อน
ไป ก่อน ไปกลับไป
เรื่องคุยสนทนา The Talking Story อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์กด Subscribe พบกันใหม่คลิปวิดีโอต่อไป สวัสดีครับ